จุดสีเขียวๆอ่ะ
เอายื้อก่อนเลยนะ
โคไปไหนอะไม่ได้แจ้งลาด้วยแต่ปรับแม่ง
ที่มันเป็นจุดสีเขียวอ่ะขอไว้หน่อยเดียวขอไว้เลยขอไว้เลย
ไปลงไปลงไป
เอาชุบมันอยู่ผมเล่นเลยนะ
มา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 ถึงละถึงละถึงละ
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ลั่นเลยนะเจอน็อกซี่ลั่นเลยนะ
ไปนะ
ขอไว้นะขอไว้ขอมาเติมไว้หน่อย
มาหน่อยมาเติมหน่อย
น็อกซี่ปะน็อกซี่ปะใช่ใช่ใช่
ใช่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 เดี๋ยวกูขึ้นปิด
ให้
ตายโคตายปิดชุบนี้ปิดชุบข้างบนนี้ปิดชุบข้างบนนี้ปิดชุบข้างบนผมสไลด์ลงให้ผมสไลด์ลงให้ สไลด์ลงแล้วสไลด์ลงแล้ว เมเมเมพี่เม
โอ้เขาเกิดอีกฝั่งเขาลงอีกฝั่งเลย
ตายตายตาย
สวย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 
อาจารย์
เขาตื่นเขาตื่นเขาตื่นปะ
ตื่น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 
ชุบให้
ไอ้โทมัสตายเหรอ
พี่สไลด์ลงให้พี่สไลด์ลงให้
พี่กันหน่อยกันหน่อย
ตายไม่ตาย
พี่สไลด์ลงให้พี่สไลด์ลงให้
กูหาโทมัสไม่เจอ
เอาดิเอาดิเอาดิโทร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 พี่โทร
เอายังไม่ตายควย ไม่
เมเมโทรเมสวย
ตาย
เกิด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 
ลงลำลำลำ พี่ให้พี่ให้สวยลำรวย
ตื่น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 
ต่อเราแทรกหน่อย
ตาย
สวยซอ มึงดูมันขับรถอะไรมา
หัวใจไม่ทันแล้วนะหัวใจแดงไปละ
มีมีครีมสอง
เฮ้ยแก๊งมาแก๊งมาแก๊งมา
มีมีแก๊งมาเพิ่มมีแก๊งมาเพิ่มฮัลโหลออกมารับข้างหน้าหน่อยออกมารับข้างหน้าหน่อยออกมารับข้างหน้าหน่อย
เอลโฟป่ะเอลโฟป่ะเอลโฟป่ะ
โอเวอร์โอเวอร์
ผมมาแตกเลยผมมาแตก
อ๋อโอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์มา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 
โอเวอร์
เฮียโอเวอร์แต่งตัวเฮียอะไรในสัตว์ เป็นโดนไม้จับ
มีเคลียร์
โอ้กูตาย คุยกูจะหลุดกูจะรั่วเลยเฮียโอเวอร์เป็นสไปเดอร์แมน
พี่ลำแข่งแข่งรับแข่งรับแข่งรับคนนึงแข่งรับคนนึง
โอ้ย ไปเดี๋ยวชุบไปเดี๋ยวเล่นให้ ระวัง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 ไม้ไปไม้ไป
จับเขาหน่อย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 
พี่เด่นยูไอได้ปะ ไปชุบอยู่
โอ้ตายเฮ้ย โอ้โหพี่หล่ำไปเล่นกับไม้ไอ้สัตว์
ไปโทษนะ แต่พี่ขัดไว้
โอ้ยอะไรอ่ะคุยตายกันหมดเลยเฮีย ชุบชุบชุบก่อนน้องชุบก่อนน้องชุบก่อนน้องเล่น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 คนหนึ่งเล่นคนหนึ่งชุบคนหนึ่ง เล่นคนหนึ่งชุบคนหนึ่งเออมึงชุบร้อยไปเลยสวยน้อง
ไหลลงมาไหลลงมา
สวย ชุบฉลาดฉลาดชุบฉลาดฉลาดน้องชุบฉลาดฉลาดน้องชุบฉลาดฉลาดน้อง
ลงเบอร์เลยลงเบอร์เลย
คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่ง
เออโอเวอร์หวานเจี๊ยบอย่างงี้
ใจเย็นคุยกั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 น
ทีบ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 คนลำคนลำเบอร์เบอร์เลย
ดำยัดเลยพี่
ตาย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 
ไม่ไหว ไม่ไหวก็โอเวอร์ เออ ร้านตอนเนี้ยไม่ร้านแม่งไม่ฟรีแล้วอะร้านร้านแม่งมางัดกันหลายแก๊งจัดอะตอนเนี้ย เจนนี้ไม่ไหวกับทุกแก๊งเอาเป็นงั้นไป
ใช่ครับใช่
เฮียแพ้กันร้านรอบเดียวบอกไม่ไหวกับทุกแก๊งเลย ยุบแก๊งดีกว่าวะกู คำพูดบั่นทอนจิตใจ โวยพี่เด่นคนเดียวเลยเฮีย ไม้เรามีตั้งสามไหมแต่กูมาแค่คนเดียว <laughs> ที่เหลือไปไหน กูจะบ้าตายกูขึ้นให้กูแบบโอ้ดันให้แบบสุดตัว ใช้ไม่คุ้มเลยเฮีย
นี่มี
เฮ้ย
พี่คิงยังไง
คนเราเกินไหมเนี่ยเอ้ยไม่คนคนเราเกินไหมเนี่ยเหลือชิริวเพิ่งมา
ชิริวเพิ่งมาชิริวมาชุบไง
อ๋อเหรอ
เฮียโทษเลยว่ะไอสัตว์โดนซ้ำร้อยเลย
พี่หล่ำพี่หล่ำไม่น่าเล่นกับไม้เลยพี่เมื่อกี้ เราเราเราโหม่งไม้กันเยอะเว้ยเมื่อกี้ไม้คนเดียวเอง
เออ เมื่อกี้กูว่าโดนไม้เหมือนกันกูโดนไม้ซ้ำกูจะวิ่งไปชุบมึง
แล้วไม้ไม้ไม้ที่เหลือเราไม่อยู่เลยเหรอครับมันไปไปไหนกันหมด
พี่โคแคสครับพี่โคแคส
แดงหมดแล้วเนาะ
กลางบ้างหรือลงธรรมชาติ
ไม่ทันแล้วครับหมดละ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 
แดงหมดแล้วแดงหมดแล้ว
ไมโอเวอร์คนเดียวเอาหมดเลยอะ
อ่า
ไม่น่ามีอะไรทำแล้วปะในเมืองอะ
อืม ทำไมอ่ะ
มันไม่มีอะไรแล้วมันเป็น phase ฟาร์มไงเราไม่ได้ทำอะไรไง ไปหาเดินเล่นดีกว่าวะ
โก้ไปไหนเนี่ยวันนี้ไม่เห็นแจ้ง
เห็นบอกมา cast ไม่ใช่เหรอเห็นน้องบอก cast
อ๋อ
แคสครับพี่หลำพี่โคแคส
ส่วนเราปิดน็อกซี่หมดละเฮียโอเวอร์มา เห็นเขาบอกรถรถรถแรกโค้ดเป็นเว็บร้อยยี่สิบห้าหรอในคนในแก๊งเรามีปะ
ใช่ โค้ดเฟน
มีใครเชิญครบแล้วยังปะ
<coughs> เอ้ย
ได้ของมาได้ของคุ้มด้วยได้
ไอเบ